ตัวประหลาดที่ Snopes dot com จะตรวจข้อเท็จจริงให้ Facebook ดูเหมือนว่าหนึ่งในบรรดาเว็บไซต์ที่ Facebook เลือกมาช่วยกรองข่าวปลอม จะอยู่ระหว่างการต่อสู้ทางกฎหมายที่ยุ่งเหยิงยั้วเยี้ยระหว่างผู้ร่วมก่อตั้งกันเอง Snopes dot com เป็นหนึ่งในเจ็ดของกลุ่มตรวจสอบข้อเท็จจริงที่จะกรองข่าวปลอมและสแปม ผู้ก่อตั้ง Snopes dot com คืออดีตสามีภรรยาเดวิดและบาบาร่า มิคเคิลสัน ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการหย่าที่สุดแสนจะวุ่นวาย บาบาร่ากล่าวว่าเดวิดได้ยักยอกเงินเกือบสามแสนไปจากบริษัทเพื่อเอาไปซื้อยาเสพติดและบริการทางเพศ ข้างฝ่ายเดวิดก็อ้างว่าบาบาร่าน่ะเอาเงินตั้งหลายสิบล้านจากบัญชีร่วมของพวกเขาไปซื้อที่ดินในลาสเวกัส เดวิดได้แต่งงานใหม่กับเอลิซาซึ่งเป็นอดีตนักแสดงหนังโป๊และเอสคอร์ตและปัจจุบันเนี่ยสาวรายนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเลขานุการให้กับ Snopes ฮึมแถมให้อีกหนึ่งตุ้มนะ พนักงานของ Snopes รายหนึ่งที่ชื่อคิมลาคาเปรียยังเป็นบล็อกเกอร์เกี่ยวกับเรื่องเพศแบบ fetish โดยใช้นามปากกาว่า Vice Vixen เธอเคยโพสต์ที่ Snopes ระหว่างที่เมากัญชามาก่อนด้วย แหม ช่างหาทีมมาช่วยกรองข่าวได้อย่างเยี่ยมยอดประทับใจ